สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับรื้อเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันกับคลิป ย้อนยุคกบยางกันนะครับก็วันนี้อยู่กับค่าย ARMANDO นะอยู่กันกับเจ้า ARMANDO FROG Mark II นั่นเองหรือไอ้เจ้าม้าลายนั่นเองนะครับนี่ก็ขอขอบคุณนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับร้าน Kingfisher 3 นะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดนะครับหรือจะเป็นรอกตกปลาต่างๆนะครับเหยื่อปลอมนะเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับอ c เซสซอรี่ต่างๆเกี่ยวกับงานตกปลานะครับมีให้บริการพร้อมแน่นอนนะครับและยังรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของงานซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ตกปลาด้วยนะครับ ร้าน Kingfisher 3 นะครับบริหารงานโดยบังอิก Kingfisher ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนั่นเองนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดกับบังอิกได้นะครับในรายการนี้ก็อยู่ที่ร้าน Kingfisher เหมือนกันนะครับอ่ะ เรามาดูกันกับเจ้า ARMANDO FROG Mark II นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกอีกนะครับหลายๆคลิปที่น้าหนวดเอามาทำเนี่ยไอ้พวก กบยางย้อนยุคเนี่ยนะครับ น้าหนวดเข้าวงการไม่ทันนะต้องบอกก่อนนะเข้าวงการไม่ทันนะครับมาดูที่ตัวแพ็กเกจก่อนนะครับแพ็กเกจสมัยเมื่อ5 ปีที่แล้วนะครับข้อมูลเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยน้าหนวดได้สอบถามน้านิกมานิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของชื่อนะครับน้าหนวดเองก็ ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันแล้วก็สอบถามทางคิกเกอร์นะครับคิกเกอร์ก็เป็น FC ของทางช่องนะครับก็นะบอกมาว่ามันชื่อว่า ARMANDO FROG Mark II นะครับตัวนี้ถือกำเนิดมาอยู่ในช่วงเดี๋ยวนะครับ5 ปีย้อนหลังให้ได้แล้วแหละนะครับแล้วก็นานิกบอกว่ามันน่าจะเป็นกบยางตัวที่3ของทางค่ายรุ่นที่3ของทางค่ายด้วยนะครับอ่ะเรามาดูแพ็กเกจกันเมื่อ5 ปีที่แล้วนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับนี่เขาเขียนว่าสินค้าขายดีแล้วก็โลโก้เนี่ยก็น่าจะยังเป็นอันเดิมอยู่เนอะนิก ARMANDO นะครับก็ใช้โลโก้นี้นะครับสินค้าห้ามประมูลด้วยนะเมื่อก่อนนี้ก็น่าจะเป็นกิมมิกอะไรนะประมาณนี้แหละนะครับนี่นานิก ARMANDO นะครับแล้วก็เบอร์โทรเบอร์นี้ก็ยังเป็นของนานิกอยู่นะนาหนวดลองโทรไปแล้วนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะก็มี Quality คุณภาพนะ YouTube Line Bestseller นะครับแต่ว่าไม่ได้บอกนะว่าใช้ Line อันไหนหรืออะไรเงี้ยนะครับ รายละเอียดด้านหลังนะครับก็มีรายละเอียดของนิก ARMANDO ใช้สำหรับการตกปลาเท่านั้นนะของดีจากจังหวัดชัยนาทนั่นเองแล้วมีเบอร์โทรติดต่อนะครับนี่ไงมี Line มี Facebook นะครับบอกอยู่ด้านหลังแล้วก็นี่มี QR code ของ Line ด้วยนะครับ Line QR code นะครับอ่ะก็ถือว่าครบเครื่องนะครับสำหรับ ตัวแพ็กเกจแต่ว่าไม่ได้ระบุรายละเอียดเรื่องของ ตัว Product นะครับเช่นขนาดน้ำหนักแล้วก็ขนาดตาเบ็ดอะไรแบบนี้นะครับก็ยังคงเป็นมุมยังคงเป็นในแนวทางของแพ็กเกจในเกี่ยวกับเน้นเรื่องของการติดต่อประสานงานนะครับประมาณนั้นนะครับ เรามาดูกัน เจ้า ARMANDO FROG Mark II นี่นะครับก็เป็นตัวนี้ไม่มีใบหลิวนะครับเขาน่าจะเป็นงานเลื้อยนะครับถามว่าเนื้อยางสมัยก่อนมันน่าจะนุ่มแหละแต่ตัวเนี้ยมันน่าจะไม่ต่ำกว่า2ปีนะครับไม่ต่ำกว่า2ปีมันก็อาจจะมีความแข็งกระด้างบ้างนิดหน่อยนะครับเนื้อยางสมัยก่อนก็น่าจะชุบ6นั่นแหละนะครับหน้าตามันคือไอ้เจ้าม้าลายนั่นเองนี่มันคือไอ้เจ้าม้าลายเมื่อก่อนมันคงมีฟันแหละนะครับในรูปถ่ายต่างๆมันจะมีฟันอยู่แต่ว่า เข้าใจว่านั้นนิกอาจจะใช้ไอ้ตัว ปากกาที่เขียนลบไม่ได้ปากกากันน้ำหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็จะ มีการเลือนลางบ้างตามกาลเวลานะครับตัวนี้น่าจะชุบเงาด้วยนะครับน้าหนวดไม่กล้าดึงนะเดี๋ยวจะแตกนะครับมันน่าจะชุบเงามาด้วยนะครับด้านใต้ท้องนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ เป็นการสกรีนหรือว่าอะไรเนี่ยนะมองไม่ออกนะเหมือนการสกรีนนะครับสกรีนว่า ARMANDO นะครับตัวนี้เป็นหน้าตาเจ้าม้าลายนะตอนแรกน้าหนวดโทรถามนะนิกบอกว่าไอ้หน้าหมามันคือรุ่นอะไรไอ้แล้วก็คิกเกอร์มาบอกน้าหนวดทีหลังว่ามันคือม้าลายอ้าวชิบหายแล้วกูไปปล่อยไก่ละ <laughs> มันคือม้าลายนะครับมันคือม้าลายน้าหนวดก็ลืมดูลายของมันไปว่ามันคือม้าลายนั่นเอง นะครับก็กบยางยุคเก่านะครับยุคเก่าส่วนใหญ่ก็จะมี ในมุมมองของผู้ผลิตก็ ความฉีกแนวความแตกต่างนะครับจะมีเยอะมากนะครับยังไม่ค่อยที่จะ มุ่งเน้นไปในเรื่องของ การใช้งานหน้างานจริงสักเท่าไหร่อันนี้ท่านน้าหนวดวิเคราะห์นะเพราะว่ากบยางยุคปัจจุบันใช้งานหน้างานจริงไม่ว่าจะเป็นจุดกันปากฉีกนะครับในเรื่องของกัดกันสวะหรือว่า จุดกันสวะต่างๆเนี่ยมันจะทำมาค่อนข้างจะเนียบมากๆนะครับอย่างตัวนี้นะครับเป็นถ้าให้น้าหนวดคาดการณ์มันคืองานเลื้อยแหละเพราะว่ามันไม่มีใบหลิวนะครับแล้วก็จุดกันสวะเนี่ย ไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องของความสวยงามเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับในเรื่องของ กบยางรุ่นเก่านะครับเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับก็มีแนวคิดนะครับที่ค่อนข้างจะฉีกแนวนะครับหลายๆค่ายมีแนวคิดที่ค่อนข้างจะฉีกแนวเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตกบยางสักหนึ่งรุ่นนะครับให้เป็นที่จดจำนะครับแต่ปัจจุบันรุ่นนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ผลิตแล้วนะก็เป็น เรียกได้ว่ามันเป็น rare item อีกหนึ่งรายการเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่สะสมนะครับสำหรับคนที่สะสมใครมีเก็บทุกสีนี่ก็ถือว่าแจ่มนะครับถือว่าแจ๋วอะนะครับสามารถไปตามล่าหามาได้ทุกสีนี่ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับนี่นะครับองศาเบ็ดก็ถามว่าเปิดไหมมันก็เปิดแหละนะครับมันก็เปิดแหละนะครับ น้าหนวดไม่ได้ดูรายละเอียดมานะว่ามัน ตัว product เนี่ยมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้เราจะรื้อกันดูสดๆเลยนะครับแต่ไม่รู้นะด้านหน้ามันจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับเนี่ย นะก็มันนานแล้วเนื้อนี่เห็นไหมเนื้อยางเห็นไหม มันจะเหนียวแล้วนะครับมันเริ่มเหนียวแล้วนะครับคือถ้าให้น้าหนวดแนะนำนะที่น้าหนวดรีวิวกบยางย้อนยุคมาหลายๆรุ่นเนี่ยนะครับถ้าซื้อไปเนี่ยหรือว่าตามมาซื้อเนี่ยน้าหนวดแนะนำให้เอาไปเก็บดีกว่านะครับเก็บในแนวทางที่ว่าเราเป็น ของ rare item หรือว่าเราสะสมเราศรัทธาในค่าย ARMANDO หรือค่ายอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าไปใช้เนี่ยไม่คุ้มแน่นอนไม่คุ้มกับที่มันจะเสียแน่นอนนะครับเพราะว่ามันผ่านกาลเวลามานานแล้วอย่างน้อยตัวเนี้ยยกตัวอย่างอย่างน้อยตัวเนี้ย2 ปีนะครับมันจะมีความเหนียวความอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวน้าหนวดขอถอด split ring ตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาลื้อกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับน้าหนวดถอด split ring ออกแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวน้าหนวดจะชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าArmando Frog Mark II เนี่ยน้ำหนักมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทำไมมันมองไม่ค่อยเห็นวะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าหนวดจะพากให้ฟังแล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวใส่ split ring ลงไปด้วยนะเพื่อให้น้ำหนักมันชัดเจนที่สุดนะครับก็อยู่ที่ 6.20 นะครับ 6.20 กรัมนั่นเองแสดงว่าตัวนี้สมัยก่อนนะนิกน่าจะเซตไว้ที่ประมาณ 6.5 กรัมนะครับโดยประมาณนะโดยประมาณ 6.5 กรัมอันนี้แกะ split ring ออกมาแล้วนะครับ split ring ตัวนี้เป็น split ring เส้นกลมนะครับเส้นกลมก็ใครๆเดี๋ยวนะมีหลายๆคนถามมาว่าน้าหนวด split ring เส้นกลมเป็นยังไงเนี่ยมันก็คือเส้นลวดกลมๆเอามาขดเป็น split ring แค่นั้นเองนะครับแล้วมันก็จะมี split ring แบบเส้นแบนด้วยเดี๋ยววันหลังน้าหนวดจะเอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับเจ้าม้าลายนะครับ ARMANDO Frog Mark II นี่ไปเลยเดี๋ยวน้าหนวดรื้อให้ดูนะครับน้ำหนักชั่งไปแล้วเมื่อกี้นะครับโอ้รื้อออกง่ายเลยนะครับเอาให้ดูก่อนนะครับเห็นไหมมันจะเริ่มมีความเหนียวนะครับแล้วก็มีความชำรุดบ้างนะครับ จุดพวกนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสนะต้องยอมรับว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับแล้วก็ product เนี่ยมันอยู่ที่ร้านมานานนะครับเราอย่าไป คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของความทนทานปากฉีกอะไรพวกนี้มันคือกาลเวลานะครับมันทำให้วัสดุเนี่ยเสื่อมคุณภาพไปตามกาลเวลานะครับตัวนี้ไม่อยากดึงนะเพราะว่ามันชุบเงามาด้วยนะครับถ้าดึงเนี่ยมันอาจจะมีรอยแตกของเขาเรียกว่าอะไรล่ะไอสารเคลือบเงาได้นะครับนะครับแต่มันคือยางพาราคือเหนียวแหละนะครับนี่ลักษณะนะครับก็เป็นกบยางที่เป็นโมนตัวนี้เป็นโมนหนังกลับไหมเดี๋ยวนะนั้นดูก่อนมันน่าจะ โมนหนังกลับหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะใช่โมนหนังกลับนะตัวเนี้ยนะครับน่าจะเป็นโมนปกติเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เขียนลายเขียนอะไรตามปกติเลยนะครับเป็น ตัวโมนมันก็น่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาไอ้ม้าลายแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับก็ชุบไปตามรอบนะก็มีสีขาวก่อนส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเนาะน้ำยางใสเดี๋ยวนะน้าหนวดดูสิมันก็เป็นน้ำยางใสน้ำยางขาวแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยแหละแล้วก็มาเขียนลวดลายเอานะครับโดยประมาณนะอันนี้น้าหนวดคาดการณ์โดยประมาณนะครับแล้วก็เนื้อยางปัจจุบันก็ มันอาจจะผิดเพี้ยนไปจากตอนที่ผลิตมาใหม่ๆนั่นแหละน้าหนวดคาดการณ์เลยมันผิดเพี้ยนแน่นอนเพราะว่ามันผ่านกาลเวลามาแล้วนะครับไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากเพราะว่ามันเป็น rare item นะว่ากันง่ายๆมันคือ rare item นะครับเดี๋ยวมาดูขนาดของเจ้า ARMANDO FROG Mark II กันนะครับนี่ความยาวสมัยก่อนเนี่ยนะนิกเซตไว้เท่าไหร่นะครับนี่ความยาวอยู่ที่ประมาณ 5.5.8 นะครับ 5.8 เซนติเมตรมันคือ กบอะไรกบอะไร กบทรายเหรอกบยางที่ไม่มีใบหลิวเขาเรียกว่าอะไรเอาลืมเลยชิบหายกูเรียกว่าอะไรวะ <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นแหละนะครับความกว้างนะครับความกว้างอยู่ที่ 1.8 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงของ body นะครับบริเวณจุดที่ใช้งานนะครับ บริเวณจุดที่ใช้งานนะครับก็จะอยู่ที่ นะครับ1 ประมาณ 1.7 1.8 นะ 1.7 1.8 เซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะครับด้านท้ายมันก็จะออกแนวกลมเลยนะครับนี่นะ นี่ คือมันคือกบยางผิวน้ำแบบทรายอะนะครับประมาณนั้นนะกบทรายนะครับกบยางผิวน้ำแบบทรายนะนี่ก็เป็น ไอเดียที่เนาะยุค 5 ปีที่แล้วนะครับย้อนยุคไปก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับก็น่าจะ บางตัวนะบางตัวก็นึกถึงเหมือนกันนะบางตัวไม่ใช่นึกถึงไม่ได้คิดถึงนะเพราะว่าน้าหนวดเข้าวงการไม่ทันจริงๆตัวไหนที่หลายๆคนคิดถึงเนี่ยอยากให้ทางค่ายลองเอาออกมาทำเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะถ้ายังมีโมนอยู่นะ เอามาทำเพื่อเป็น rare item ทำแค่99ตัวทำอะไรแบบนี้ก็แบบว่าให้เป็นของขวัญทางใจของทางFC นะครับ FC ของทางค่ายอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือ body ของเจ้า ARMANDO FROG Mark II นะครับเอาออกไปก่อนเรามาดูชุดห้องเครื่องนะครับชุดห้องเครื่องของทาง ARMANDO FROG Mark II เนี่ยด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์4นะครับใช้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นตะกั่วฟิวนะครับหุ้มด้วย เดี๋ยวนะ ลูกหมุนคล้องที่ตาเบ็ดนะครับตาเบ็ดอันนี้หนวดเช็คให้นะมันน่าจะเป็นเบอร์ 1O แหละนะครับขนาดมันน่าจะใช่ 1O แต่มันเป็น 1O ของอะไรแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวหนวดเช็คให้นี่ เดี๋ยวนะ เป็น 1O ของ BKK นะครับตัวนี้นะครับเป็น 1O ของ BKK นะครับมีความก้านสั้นกว่านะครับนี่มีความก้านสั้นกว่าแต่ว่าในเรื่องของ ตาเบ็ดเนี่ยมีขนาดเท่ากันนะครับนี่ตาเบ็ดมีขนาดเท่ากันดูจากอุ้งท้องของตาเบ็ดได้นะครับนี่มันจะมีขนาดเท่ากันนะครับอ่ะตัวนี้เป็น 1O ของ BKK นะครับนะแล้วก็ด้านหน้าเป็นลูกหมุนเบอร์4นะครับใช้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่ตั้งแต่สมัยก่อนเลย5ปีที่แล้วนะครับแล้วก็คล้องด้วยเบ็ด 1O ของ BKK นะครับต่อด้วย ตะกั่วฟิวนะครับพันด้วยตะกั่วฟิวนะครับแล้วก็ท่อหดนี่แม่งโคตรแข็งเลย <laughs> นะมันนานแล้วอะนะมันนานแล้วอะนะครับมันนานแล้วอะก็เป็น กบในแนวที่ กบสายผิวน้ำนะครับในแนวที่ ไม่ได้มีองค์ประกอบอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ประกอบด้วยใบหลิวด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ก็ปัจจุบันเนี่ยในปัจจุบันก็เวลาเราจะผลิตกบสักตัวหนึ่งเขาก็จะมี ความเผื่อให้ทาง FC หรือว่าลูกค้าได้เลือกใช้งาน บางค่ายที่ทำกบสายขึ้นมาเนี่ยนะครับกบสายกบยางสายเนี่ยนะครับก็จะมองถึงเรื่องการไปต่อยอดเรื่องของการจะใส่หรือไม่ใส่ใบหลิวอะไรแบบนั้นนะครับเท่าที่น้าหนวดเคยรีวิวไปนะแต่นี่มันเป็นเมื่อยุค 5 ปีที่แล้วอ่ะต้องบอกก่อนเมื่อยุค 5 ปีที่แล้วสำหรับเจ้า ARMANDO FROG Mark II นะครับใครที่เคยใช้นะลองบอกสิว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวชื่อนั้นน้าหนวดก็บอกไม่ถูกมันคือกบสายเหรอใช่ไหมกบยางสายเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่ใบหลิวอ่ะนะครับ อ่ะนะ ใครที่เคยใช้แล้วนะลองคอมเมนต์บอกน้าหนวดกันนิดนึงแล้วดูคลิปนี้เนี่ยคิดถึงกันไหมสำหรับเจ้า ARMANDO FROG Mark II นะครับก็คือน้าหนวดเข้าวงการไม่ทันหรอกนะครับแต่คาดการณ์ว่าหลายๆคนน่าจะเคยผ่านมือมาบ้างนะครับเคยใช้มาบ้างนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างในช่วงนั้นนะครับก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะครับใครที่คิดถึงนะก็ส่งสารไปบอกนะนิกว่ามันยังมีอยู่ไหมอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าบางร้านก็ยังมีอยู่นะก็ยังมีแขวนอยู่แบบอาจจะเหลือน้อยแล้วแหละนะครับสำหรับนักสะสมนี่ก็ถือว่าเป็น rare item แล้วนะครับ product นี้นะครับถือกำเนิดมา 5 ปีไม่ใช่ว่าตัวนี้ทำมา 5 ปีนะแต่ว่า product ตอนมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมา 5 ปีแล้วนะครับ โอเคนะครับวันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับร้าน Kingfisher 3 นะครับร้านขายอุปกรณ์ตกปลาคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นรอกตกปลานะหรือว่าจะเป็นเหยื่อปลอมเหยื่อตกปลาหน้าดินนะครับรวมไปถึงอ c เซสซอรี่ต่างๆที่ใช้ในการตกปลานะครับที่นี่มีให้บริการครบแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องของงานบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ตกปลามือ2นะครับนะไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดรอกตกปลานะครับลองติดต่อสอบถามทางร้านได้นะครับร้าน Kingfisher 3 นะครับบริหารงานโดยนะครับบังอิก Kingfisher ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันขอบคุณบังอิกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปบ้างนะหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะหนวดแล้วก็ทีมงานด้วยแล้วกันนะครับทั้งทางช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับมีอะไรก็กดมันเข้าไปติดตามมันเข้าไปนะหนวดจะพยายามหากบยางเรโทรกบยางย้อนยุคนะครับมาให้ชมกันให้หายคิดถึงนั่นเองนะครับเอ้าวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนบ๊ายบายปุ๊นปุ๊น